ป้าจะทำขนมปังฟักทองอีกค่ะวันนี้ ทุกอย่างชั่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใส่สองช้อน เขาบอกใส่เป็นซองเลยดูดิ ดูความสวยงามสิ ใส่ฟักทองเข้าไปอีกค่ะ ทำอีกวันนี้เมื่อวานแฟนบอกว่า มันไม่เต็มพิมพ์ อย่างหนาเลย โอ้ ถูกใจเลยทีนี้ ดูความสวยงามค่ะ แฟนจะติอีกไหม เมื่อวานก็บอกว่าเล็กไปวันนี้ เออสวยว่างี้นะ เดี๋ยวจะให้เขาลองกินลองดู เขาทำกับข้าวเป็นไงเขาเลยติ ตีโน่นตีนี่ ดูความสวยงามค่ะ ทีนี้แฟนคงจะไม่ติแล้วล่ะ ทำลายแบบ ทีนี้เต็มเลย เต็มโฟมเลย ดูนุ่มมากค่ะ โอ้อร่อยเลยเนี่ย คิดว่านะ ไม่ผิดหวังแล้วค่ะ กินกับแยมได้ กินกับแยมกับเนย ทีนี้ไม่ผิดหวังแล้ว <laughs> คงติน้อยละคนติ กินหมดไปแล้วชิ้นหนึ่งค่ะ นี่ชิ้นที่สอง นุ่มนุ่ม นุ่มมาก